บทที่หนึ่ง คืนเข้าหอ งานวิวาห์ของดารินและภูริศจัดขึ้นมาอย่างใหญ่โต เป็นงานแต่งระดับจังหวัดเลยทีเดียว เพราะภูริศมีไร่องุ่นที่ใหญ่โตเป็นพันเป็นหมื่นไร่ เรียกได้ว่ารวยอันดับต้นๆของคนเชียงใหม่ก็ว่าได้ ส่วนดารินเป็นถึงนางเอกดังในประเทศไทย เรียกได้ว่าเธอมีชื่อเสียงพอตัว การแต่งงานของเธอก็เป็นข่าวไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นการแต่งงานที่เหมาะสมกันมาก ทั้งหน้าตาทั้งสองคน ส่วนฐานะของดาริน แม้ว่าจะเทียบไม่ติด แม้กระทั่งขี้เล็บของภูริศ ดารินก็สู้ไม่ได้ รู้ไหมว่าการแต่งงานในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าแค่ใช้หนี้ให้พ่อของเธอ แต่เป็นเพราะช่วยกู้หน้าให้เธอด้วยนะ แม่ดาราตกอับ ดารินไม่อยากจะทะเลาะด้วย จึงลุกขึ้นหนีเขาที่นั่งกันอยู่บนเตียง จนทำให้เธอล้มลงไปนั่งบนตักของเขาจนได้ พี่ถามว่ารู้หรือเปล่า เขาตะคอกสุดเสียง ค่ะ ดารินรู้แล้ว เธอว่าแล้วจะลุกขึ้นหนีเขา แต่ถูกชายหนุ่มดึงเอาไว้ พร้อมกอดเอาไว้แน่น รู้แล้วทำไมต้องมาทำหน้าบึ้งใส่พี่ด้วย แต่กลับยิ้มให้กับทุกคน พี่ภูมิไม่รู้หรอคะว่าทำไม เธอยอกย้อนกลับไป แทนที่จะตอบคำถามของเขา พร้อมกับที่เธอพยายามจะดันกอดจากเขา ทำไม ก็เพราะว่าหน้าของพี่ไงคะ และที่สำคัญ เพราะว่าปากของพี่ด้วย ดาวรินถึงไม่อยากจะยิ้มให้อะยิ้มให้คนอื่นซะยังดีกว่าอีก ดาวรินพยายามดันตัวเองให้ออกจากเขาไม่เลิก แต่ก็ถูกชายหนุ่มกอดเอาไว้แน่น แถมยังแน่นยิ่งกว่าเดิม เรี่ยวแรงของเธอจะไปสู้คนทำไร่ที่ออกแรงทุกวันได้อย่างไร